สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับสพฐนิว วันนี้อยู่กับดิฉันพลอยและ
พลอยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาในหัวข้อแนวทางการใช้จ่ายเงินรายได้สถานศึกษาค่ะ
ค่ะด้านการรับเงินนะคะ เมื่อโรงเรียนได้รับเงิน โรงเรียนต้องออกใบเสร็จรับเงินตามแบบที่สพฐกำหนดให้แก่ผู้ชำระเงินทุกครั้งค่ะ และโรงเรียนนะคะต้องบันทึกรับเงินในทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ ประเภทเงินรายได้สถานศึกษา โดยแยกตามประเภทของเงินรายได้ที่ได้รับค่ะ
ค่ะในส่วนของการก่อหนี้ผูกพันและการใช้จ่ายเงินนะคะสำหรับการจัดซื้อจัดจ้างและหรือก่อหนี้ผูกพันต้องไม่เกินวงเงินรายได้ที่มีณวันที่ดำเนินการ โดยให้ใช้จ่ายหรือก่อหนี้ผูกพันได้เฉพาะที่เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา และที่เกี่ยวเนื่องกับการจัดการศึกษาของสถานศึกษาค่ะ ซึ่งให้ใช้จ่ายได้ตามวัตถุประสงค์ที่ได้รับ และตามหลักเกณฑ์ที่สพฐกำหนดค่ะ และห้ามมิให้นำเงินรายได้สถานศึกษาไปเป็นค่าใช้จ่ายของสถานศึกษาแห่งอื่นค่ะ
ด้านการควบคุมเงินนะคะ โรงเรียนต้องบันทึกรายงาน การรับและจ่ายเงินรายได้สถานศึกษาให้ครบถ้วน ตามระบบบัญชีของสถานศึกษานะคะ โดยจัดทำทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ ประเภทเงินรายได้สถานศึกษา แยกตามประเภทของเงินรายได้ที่ได้รับค่ะ
ค่ะในส่วนของการเก็บรักษาเงินนะคะ โรงเรียนเก็บรักษาได้ตามวงเงินและอำนาจการเก็บรักษาเงินดังนี้ค่ะสำหรับขนาดโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนไม่เกิน 120 คน ให้มีวงเงินสำรองจ่ายได้ไม่เกิน 20,000 บาท และวงเงินฝากธนาคารไม่เกิน 30,000 บาทสำหรับส่วนที่เกินให้นำฝากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะสำหรับขนาดโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียน 100 ตั้งแต่ 120 คนขึ้นไปนะคะ ให้มีวงเงินสำรองจ่ายได้ไม่เกิน 30,000 บาท และวงเงินฝากธนาคารไม่เกิน 1 ล้านบาทสำหรับส่วนที่เกินวงเงินนำฝากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ
ค่ะ ด้านการรายงานการรับและจ่ายเงินรายได้สถานศึกษานะคะ โรงเรียนต้องจัดทำรายงานการรับและจ่ายเงินรายได้สถานศึกษา ตามแบบที่กำหนด ให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทราบ ภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันสิ้นปีงบประมาณค่ะ สำหรับวันนี้ สวทนิวขอลาไปก่อน
พบกับพวกเราได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ